บทที่ สอง สิ่งแวดล้อมในมหาสมุทร The Oceanic Environment ความลึกของท้องทะเลมีตั้งแต่ชายฝั่งตื้นๆไปจนถึงร่องลึกมหาสมุทรที่ลึกที่สุด ซึ่งความลึกจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับลักษณะภูมิประเทศใต้ทะเล ที่ราบ สันเขา ภูเขาไฟใต้ทะเล โดยแต่ละโซนความลึกมีแรงดัน อุณหภูมิและแสงสว่างที่แตกต่างกันทำให้สิ่งมีชีวิตปรับตัวได้หลากหลาย เช่นโซนแสงน้อยที่ต้องใช้การเรืองแสง ลักษณะพื้นท้องทะเลมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่ชายฝั่งน้ำตื้นที่เป็นหาดทราย โคลนหรือแนวปะการังไปจนถึงบ่าทวีปที่ค่อยๆ ลาดชั้นลงสู่ไหล่ทวีปและลาดทวีปก่อนจะถึงพื้นมหาสมุทรที่ราบลึกที่มี ลักษณะเด่นอย่างสันเขากลางมหาสมุทรและร่องลึกก้นสมุทรเขตไหล่ทวีป เป็นน้ำที่ตื้นๆที่ติดกับชายฝั่งมีความลาดชันน้อยมักปกคลุมด้วยตะกอนจากแผ่นดินลาดทวีป เป็นส่วนที่ลาดชันมากต่อจากไหล่ทวีป ลาดตีนทวีป เป็นส่วนที่ความลาดชันลดลงก่อนเข้าสู่พื้นนมหาสมุทร ที่ราบก้นสมุทร เป็นส่วนที่ราบลึกและกว้างใหญ่ที่สุด สันเขาใต้ทะเล เทือกเขายาวเหยียดใต้น้ำที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ร่องลึกกันสมุทร ร่องลึกที่ลึกที่สุดในมหาสมุทร มักพบใกล้บริเวณที่เปลือกโลกบรรจบกัน เกาะภูเขาไฟ มักพบตามแนวรอยต่อแผ่นเปลือกโลกหรือจุดร้อน รอยเลื่อนของแผ่นโลกรอยแตกหรือรอยแยกขนาดใหญ่ในเปลือกโลกที่หินสองข้างเคลื่อนที่สัมผัสกัน เนื่องจากแรงภายในโลกที่กระทำต่อแผ่นเปลือกโลก เกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่เข้าหากัน ลักษณะรอยเลื่อนรอยเลื่อนปกติ เกิดจากการที่หินถูกดึงออกจากกัน โดยบล็อกหินที่อยู่ด้านบนของระนาบรอบเลื่อน จะเลื่อนตัวต่ำลงเมื่อเทียบกับบล็อกด้านล่างมักพบในบริเวณที่เปลือกโลกขยายตัว เช่น บริเวณล้นเขากลางมหาสมุทร รอยเลื่อนย้อนหรือรอยเลื่อนตามแนวระดับมุมต่ำ เกิดจากการที่หินถูกบีบอัดเข้าหากัน โดยบล็อกหินด้านบนจะเลื่อนตัวสูงขึ้นไปอยู่เหนือบล็อกด้านล่าง รอยเลื่อนชนิดนี้มักก่อให้เกิดเทือกเขาและพบได้ทั่วไปในเขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก รอยเลื่อนตามแนวระดับ เกิดจากการที่หินทั้งสองฝั่งเคลื่อนที่ในแนวราบผ่านกันไปในทิศทางตรงข้าม ตัวอย่างที่โดดเด่นคือรอยเลื่อนชานแอนเดรียสซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ตามแนวระดับด้านขวา รอยเลื่อนเฉียง เป็นรอยเลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวตั้งและแนวราบผสมกัน น้ำทะเลน้ำจืดประกอบด้วยไฮโดรเจนสองอะตอมกับออกซิเจนหนึ่งอะตอม แต่ในน้ำทะเลมีปริมาณมวลน้ำและแร่ธาตุที่ละลายอยู่มากกว่า ทะเลจึงสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิให้คงที่ได้นานกว่าน้ำจืด และต้องใช้พลังงานมากกว่าในการทำให้น้ำทะเลระยกลายเป็นไอน้ำ จึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในโลก อุณหภูมิผิวน้ำทะเลสูงสุดบริเวณเส้นศูนย์สูตร ศูนย์องศา อุณหภูมิลดลงเมื่อเคลื่อนสู่ละติจูดสูง ใกล้ขั้วโลก มหาสมุทรอินเดียแอตแลนติกและแปซิฟิก มีแนวโน้มคล้ายกันค่าเฉลี่ยอุณหภูมิมหาสมุทรโลกอยู่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส ความเค็มสูงบริเวณละติจูดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเหนือใต้ความเค็มต่ำบริเวณเส้นศูนย์สูตร ความเค็มสัมพันธ์กับสมดุลการระเหยปริมาณฝนออกซิเจนเข้าสู่น้ำทะเลจากการซึมผ่านจากบรรยากาศ การสังเคราะห์แสงของแพลงก์ตอนพืชพื้นที่ที่น้ำไหลเวียนจำกัด เช่น ฟยอร์ด ออกซิเจนชั้นล่างต่ำอุณหภูมิกับความลึกของน้ำ Temperature and Depth ชั้นผิวน้ำ Surface Layer อุ่นที่สุดชั้นเทอร์มไคลน์ Thermocline อุณหภูมิลดลงรวดเร็วชั้นน้ำลึก Deep Water อุณหภูมิต่ำและค่อนข้างคงที่แสงในน้ำทะเล Light and Depth แสงลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อความลึกเพิ่มที่ความลึกประมาณ สิบ เมตร เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เมตร เหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การสังเคราะห์แสงเกิดได้เฉพาะชั้นผิวน้ำ คลื่นและแนวชายฝั่งลมที่พัดผ่านผิวหน้าน้ำทำให้เกิดคลื่นจากการเคลื่อนที่ของมวลน้ำที่ทำให้เกิดการกัดเซาะและเกิดการตกตะกอนในเวลาเดียวกันน้ำขึ้นน้ำลง กำเนิดมาจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงหรือคืนเดือนมืดโดยที่ทั้งดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเดียวกันน้ำจะขึ้นสูงสุดน้ำจะลงต่ำสุดเป็นช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ในแนวตั้งฉากกับโลกและดวงอาทิตย์เขตน้ำกร่อยเขตน้ำกร่อยเป็นเขตรอยต่อระหว่างทะเลและปากแม่น้ำที่มีน้ำจืดไหลลงน้ำจืดที่มีน้ำหนักน้อยกว่าจะลอยอยู่ที่ผิวหน้าน้ำและค่อยๆผสมกันจนเรียกว่าน้ำกร่อย